สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะไปเจอบทความดีๆ จริงๆเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ เคยได้ยินได้ฟังกันมามากมายแล้วเหมือนกันนะ เกี่ยวกับความที่พี่หลิงน้องออมเนี่ย เป็นยาชูกำลังบ้างล่ะ นะคะ เป็น ช่วยเยียวยาโรคซึมเศร้าของหลายๆคนบ้างล่ะ ใช่ไหม ถ้าใครติดตามพี่หลิงน้องออมมาโดยตลอดจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ครั้งนี้นะคะ อยากจะมาช่วย ไม่ใช่ช่วย อยากจะมาเผยแพร่อีกหนึ่งบทความ เป็นเรื่องราวดีๆที่ พี่หลิงได้ช่วยชีวิตคนเอาไว้คนคนหนึ่ง ซึ่งเคยมีชีวิตที่เศร้าหมองมา 2 ปีได้แล้วนะ อยากจะจบชีวิตตัวเองไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่หลังจากที่ได้เจอพี่หลิงนับตั้งแต่นั้นมาทำให้เขามีแรงใจแรงกายในการกลับ มาเป็นตัวตนคนเดิมที่เคยเป็นมาเช่นในอดีต และเขาคนนี้ต้องเจอเรื่องราวอะไรมาเขาถึงได้ดำดิ่งไปถึงขนาดนั้นนะคะ เราคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องของ นะคะ พี่สาวจีนคนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับหลายๆคนที่ก็บางทีก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับพี่สาวจีนคนนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นใดๆนะ เอขออนุญาตนะคะ โฆษณาไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนาะ ใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วเนอะ แบบว่า เอ้ย ของที่บ้านหมดพอดีกำลังจะซื้อ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามแบบว่าต้องการจะซื้อของที่ Shopee พอดีนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางช่อง A ได้นะ ใครดูเวอร์ชันแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามเนี่ย ก็สามารถดูตรงมุมซ้ายล่างหน้าจอได้เลยนะคะ มันจะ ขึ้นนะคะว่าดูผลิตภัณฑ์เนาะ เดี๋ยวก็คลิกเข้าไป ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอของ A เองนะ ก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปจะเจอสินค้าของ A เนาะ ก็เลือกมาให้สัก3อย่างอะค่ะ นะ ก็คลิกสินค้านั้นเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าท่านต้องซื้อสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้นะ ไม่ใช่นะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ สินค้าที่ A เลือกมาให้ มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานนะคะ พาท่านไปสู่แอป Shopee โดยตรง หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยทันทีจ้า โอเคนะ มาแล้วค่ะ มาดูกันว่ายังไง อันนี้นะคะ คนที่เอามาลงโพสต์เขาบอกว่า เขาอะได้ไปอ่านเจอโพสต์ที่มีแฟนคนหนึ่งแชร์เอาไว้เมื่อวันเกิดพี่หลิงปีนี้นะคะ เมื่อวันที่ 11 เดือน 5 ที่ผ่านมานะ เป็นเรื่องราวของการประสบการสูญเสียแม่และน้องชาย ทำให้ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง และถึงขั้นคิดที่จะจบชีวิตตัวเองหลายต่อหลายครั้ง แต่พอได้เจอกับพี่หลิงหลิงนะ ทำให้ พี่สาวจีนคนนี้หายจากโรคซึมเศร้า และก็สามารถช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้ และตอนนี้พี่สาวจีนคนนี้เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และกลับมารักตัวเองอีกครั้ง นะคะ เขาบอกว่าสำหรับพวกเราหลายๆคน พี่หลิง การที่มีพี่หลิงอยู่ตรงนี้ ได้นำพามาซึ่งความสุขและความอบอุ่น มาสู่ชีวิตของพวกเราอย่างมากมายมหาศาล การมีใครสักคนให้คิดถึง หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปสู่ที่ไหน ขอให้มีพลังของพี่หลิงส่องนำทาง ให้พวกเราไปสู่ความสุขและความหวัง และพวกเราจะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกัน นะ แล้วเขาก็เป็นคำกรอนโวหารอีกแล้วนะ มีความหวังเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น มีความคิดถึงเมื่อพระอาทิตย์ตก ขอให้โชคดีในฤดูใบไม้ผลิ มีสันติภาพในฤดูร้อน มีความสะดวกสบายในฤดูใบไม้ร่วง และมีความสุขในฤดูหนาว หลิงหลิงควง นะ ยังไงต่อ ก็คือเขาบอกว่ามีอีกคนนึงนะคะ เขาบอกว่าเอาจริงเมื่อวันงานวันเกิดพี่หลิงอ่ะ ก็ไถโทรศัพท์เล่นเน็ตไปเรื่อยๆใช่ไหมเล่นโซเชียลท่องโซเชียลไปเรื่อยๆเขาบอก เล่นเล่นอยู่ไปเจอบทความพี่สาวจีนคนนี้โดยบังเอิญ เป็นบทความที่กินใจมากๆ ก็เลยขออนุญาตผู้เขียนนำมาแปลและแบ่งปันให้ทุกท่านได้ทราบ มาดูกันค่ะ อันนี้ต่อไปนี้จะเป็นบทความที่พี่สาวจีนคนนั้นเขียนแล้วนะ เล่าเรื่องราวว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นค่ะ หลิงหลิงควอง ฉันน่ะบังเอิญไปเจอคุณหลิงหลิงในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เอง และตั้งแต่ได้เจอคุณหลิงหลิงเป็นต้นมา ก็ทำให้กลับมารักตัวเองมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่า แม่และน้องชายของฉันเสียชีวิตกระทันหัน นั่นเป็นสาเหตุทำให้ฉันเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรง และพยายามฆ่าตัวตาย ไม่อยากพูดเต็มๆนะ กลัวว่าเดี๋ยว YouTube เขารู้เดี๋ยวเขาจะเซ็นเซอร์นะคะ ฉัน ตกอยู่ในช่วงที่แบบตกต่ำของชีวิต แล้วก็พยายามทำลายชีวิตตัวเองมานานกว่า 2 ปีแล้ว สภาพจิตใจแย่มากๆ ฉันปิดตัวเองไปเลย จากที่เคยเป็นคนสดใส ร่าเริง มองโลกในแง่ดี และมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมามาก ฉันเปรียบเสมือนเป็นยาเม็ด และสนามพลังงานแห่งความสุขในสายตาของญาติพี่น้องและเพื่อนๆมาโดยตลอด ฉันเคยเป็นคนที่มีน้ำใจ และก็ใส่ใจในรายละเอียดดีเทลต่างๆอีกด้วย นี่คือตัวตนของฉันทุกอย่างที่ฉันเคยเป็นมาก่อนหน้านี้ และพอเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันขึ้นในชีวิต ในวันที่ 23 กรกฎาคมนั้น ส่งฉันไปสู่นรกในเพียงชั่วข้ามคืน ฉันกลายเป็นคนละคน เป็นคนที่ตัวเองก็ยังไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำ หลังจากจัดการกับงานศพของน้องชายแล้ว ฉันปิดสวิตช์ตัวเองจากโลกภายนอก ผลที่ตามมามันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ฉันจะยอมรับได้ ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ฉันอยากจบชีวิตตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วน รู้สึกผิดแล้วก็เอาแต่โทษตัวเอง พยายามเลี่ยง ไม่ให้แม่กับน้องชายจากฉันไป ฉันใช้ชีวิตอยู่ในอาการมึนๆงงๆ เหมือนกับศพเดินได้ ญาติพี่น้องและเพื่อนๆทุกคนแนะนำให้ฉันพยายามปล่อยวาง แต่ใครจะไปเข้าใจความเสียใจ ความโทษตัวเอง ความรู้สึกผิด และอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ของฉันล่ะ ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของชีวิตฉันแล้ว ไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตฉันได้ ฉันทำได้แค่ช่วยตัวเองด้วยการไปหาหมอ แล้วก็กินยา ร่างกายของฉันรับภาระหนักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปีนี้ หลิงหลิง รอยยิ้มของหลิงหลิง เป็นเหมือนสนามแม่เหล็ก ทำให้ฉันเหมือนติดเชื้อหลิงหลิงเข้าไป คือต้องบอกก่อนว่าคนจีนอะตอนนี้เขาชอบใช้คำว่าติดเชื้อหลิงหลิง ติดเชื้อน้องออมนะคะ ประมาณว่าแบบติดเชื้อนี้แล้วมันทำให้ใจมีความสุขนะ ตัวฉันเองรู้สึกเหมือนกลับมาได้เห็นตัวตนในอดีตอีกครั้งหนึ่ง ฉันได้พบเจอตัวตนที่หายไปของฉัน ฉันเริ่มกลับมาออกกำลังกาย อ่านหนังสือ เรียนหนังสือ ทำงานหนัก รักตัวเอง และรักผู้คนรอบตัวฉัน ทั้งหมดนี้มันคือตัวตนเก่าๆของฉัน ที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันดูทุกอย่างทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับหลิงหลิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายๆครั้ง แม้ว่าฉันเริ่มจะมีอารมณ์มากมายจนแทบรับไม่ไหวเกิดขึ้นมา ฉันก็จะมาเปิดวิดีโอของหลิงหลิงแล้วก็ดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า รอยยิ้มของหลิงหลิงช่วยเยียวยาจิตใจหัวใจฉัน ทำให้ฉันได้มองเห็นตัวตนในอดีตของฉันอีกครั้งหนึ่ง จนถึงณตอนนี้ปัจจุบัน วอลเปเปอร์โทรศัพท์ของฉันก็คือรอยยิ้มของหลิงหลิง และความทรงจำของฉันก็คือวิดีโอของหลิงหลิง ขอบคุณนะหลิงหลิง ขอบคุณที่ทำให้ฉันมาติดเชื้อหลิงหลิงอีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้ฉันกลับได้มาเป็นตัวตนคนหนึ่ง ซึ่งกำลังจะหายใจไม่ออกนะ แล้วต้องหันกลับไป คนที่เคยดีมากๆ แต่กลับอยากจะยอมแพ้ต่อตัวเอง ขอบคุณหลิงหลิง ที่ทำให้ฉันได้เห็นตัวเอง และได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ขอให้หลิงหลิงมีความสุขในวันเกิด ก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่รัก รักตัวเอง รักครอบครัวและเพื่อนๆ ไปให้ไกลให้สุดเลยนะ ฉันหวังว่าคุณหลิงหลิงจะมองเห็นบทสนทนานี้จากระยะไกลได้นะ เป็นไงคะ ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจกันไหม อันนี้เป็นที่แบบว่าเอามาแบบเผยแพร่ต่อๆกันในโลกโซเชียลมากเลยนะ ก็มันเป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคนที่แบบฟื้นกลับมาได้ เอาชีวิตที่เคยสดใสของตัวเองกลับมาได้หลังจากที่จมอยู่ในความทุกข์ ความเศร้ามานาน แต่เพราะมีพี่หลิงก็เลยเนี่ยทำให้เขาแบบว่า กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ เยียวยาจิตใจจริงๆนะ หลังจากหลายๆคนที่ได้อ่านคอนเทนต์นี้นะ ก็บอกว่า เชื้อหลิงหลิงเนี่ยมันติดต่อได้จริงๆนะ จากที่ชีวิตแต่ละวันของพวกเราทุกคนในปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนกับว่าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกทีก็เหมือนจะได้รับพลังงานลบมามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่พอกลับมามองรอยยิ้มของพี่หลิงในช่วงกลางคืนของทุกวันในช่วงที่พักผ่อนน่ะ ก็รู้สึกได้ว่าพอดูพี่หลิงปุ๊บรอยยิ้มที่หายไปในระหว่างวันในช่วงเวลาวันแต่ละวันมันกลับมาได้เพราะพี่หลิง คือคล้ายๆกับว่าพี่หลิงอะเป็นคนที่คอยเรียกรอยยิ้มที่หายไปในกิจวัตรประจำวันของพวกเราทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ถ้าพี่หลิงได้รู้นะ จะต้องแบบว่า ซาบซึ้งแบบว่าเฮ้ยฉันสามารถแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้หลายๆคนกลับมามีชีวิตที่สดใสได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อุ๊ยถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีนะ พี่หลิงเลยมักจะชอบพูดว่า จะไม่ทำให้ FC ต้องผิดหวัง คุณเข้าใจไหมคำนี้ คำที่พี่หลิงพูดออกมาแต่ละครั้งมันคือความกดดันเหมือนกันนะ มันคือแรงภาระที่พี่หลิงจะต้องรับเอาไว้อะ คุณการที่จะไม่ทำให้ FC ผิดหวังมันยากมากนะคุณเอาจริงๆมันเหมือนจะพูดออกมาจากปากง่ายๆแต่การทำจริงๆมันยากนะเพราะเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าการกระทำของเราอันนี้มันจะไป ทำให้ใครบางคนผิดหวังหรือเปล่าโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันเป็นภาระหนักอึ้งเหมือนกันนะแต่พี่หลิงกล้าพูดคำนี้ออกมาแสดงว่าพี่หลิงมั่นใจในระดับหนึ่ง นะคะว่าตัวเองอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรด่างพร้อยที่จะทำให้แฟนๆต้องผิดหวังแน่ๆ เขาถึงได้กล้าพูดออกมาคือคุณเข้าใจป่ะ คือพี่หลิงถ้าไม่ทำไม่ได้จะไม่กล้าพูดคนอย่างพี่หลิงนะคิ้วหนาตาโตอย่างนี้นะ เอเชื่อว่าอย่างนั้นนะเชื่อเหมือนกับที่เอเชื่อป่ะ เพราะฉะนั้นภาระหนักอึ้งที่พี่หลิงแบบว่าพูดออกมาอย่างเงี้ยจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง แล้วคือพี่หลิงเอาจริงๆนะมันคงมีจดหมายหลากหลายฉบับคือคุณก็รู้ใช่ไหมถ้าใครติดตามพี่หลิงมาเนิ่นนานก็จะรู้ว่า พี่หลิงเป็นคนที่ชอบอ่านจดหมายน้อยของเหล่า FC ที่ส่งมาให้ นะคะ อ่านในโลกโซเชียลที่แฟนๆแบบว่าเขียนอะไรถึงพี่หลิง บางหลายๆครั้งไม่ใช่บางครั้งหลายๆครั้งถ้าพี่หลิงมีเวลาว่างพี่หลิงจะ search หาคอนเทนต์นะคะ story อะไรที่เกี่ยวกับหลิงออมหลิงออมอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งรู้เลยว่าพี่หลิงว่างเพราะมันจะขึ้นสถิติขึ้น stat ออกมาเลยว่าพี่หลิงวันนี้หาไปแล้วกี่สิบครั้งในคอนเทนต์ที่ชื่อหลิงออมอะไรอย่างเงี้ย คือจะคอยอยากดู feedback ว่าFC ตอนนี้เขาไปถึงไหนกันแล้วเขาคิดยังไงอะไรกับเรา ที่เห็นเงียบๆเนี่ยไม่ได้เงียบแบบว่าโอ้โหนะ ไม่สามารถติดตามตัวได้ที่เงียบๆเนี่ยแอบส่องอยู่ ว่าเหล่า FC ตอนเนี้ยพูดถึงตัวเองว่ายังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเข้าใจป่ะ คือแคร์แฟนคลับมากๆแคร์แฟนคลับมากๆนะคะเพราะฉะนั้น แฟนๆก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจได้เลยว่าพี่หลิงจะไม่ทำให้ ทุกคนผิดหวังก็พี่หลิงพูดนะ พี่หลิงกล้าพูดเนาะ เพราะอย่างที่เอบอกมันเป็นเรื่องยากนะที่ว่าการจะทำให้ ไม่มีใครผิดหวังในตัวเราเราไม่อาจรู้ได้ไงเราบางทีเราอาจจะทำอะไรไปโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเลยทำให้บางคนเขาเสียใจผิดหวังแต่พี่หลิงกล้าพูดออกมา แสดงว่าก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่า ตัวเองอะ ก็นั่นแหละ ลูกหลานเจ้าแม่กวนอิม <laughs> ไม่พ้นคำนี้นะ ก็เอาล่ะ ใครนะคะที่ได้รับประสบการณ์อะไรคล้ายๆอย่างเนี้ยมาแชร์กันได้นะว่าแบบ จากชีวิตที่แบบดูเหมือนไม่มีจุดหมาย ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่พอมีพี่หลิงน้องออมบังเกิดขึ้น ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันยังมีความหมายนี่หว่า ชีวิตเรามันยังมีความหวังนี่หว่า เอาน่ะ มาตื่นขึ้นมาทุกวันก็นะ ชีวิตนี้มันมีความหมายดูหลิงออมหน่อยดิ วันนี้ทำอะไรให้เราได้เสพอีกแล้ว ให้เรามีความสุขอีกแล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นเหตุการณ์ซีเรียสอะไรคล้ายๆกับพี่สาวจีนคนเนี้ย ก็มาร่วมแชร์กันได้นะ เอว่าด้อมนี้เป็นด้อมคุณภาพอยู่เหมือนกันนะ พูดจาอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะแฟนคลับหลิงออมในช่องเอ เอถือว่า เหมือนคัดมาเลยอ่ะ เขาอาจจะเรียกได้ว่าศีลเสมอเลยเจอกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เท่าที่ดูคือเป็นไปแนวคิดในทางเดียวกัน พูดจาไพเราะนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้เพราะพริ้ง พูดจาสุภาพ จะมีไม่สุภาพก็เอนี่แหละนะคะ บางครั้งต้องขออภัยนะ บางทีอาจจะแบบใช้คำไม่สุภาพ ใช้คำไม่ถูกต้องอะไรนะ อย่าว่ากันเลยนะ บางทีมันก็แบบว่า มันก็พูดโป้ยโป้ยโป้ยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนออกแนวเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วเห็นแบบมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์อะไรกัน คือเป็นไปในแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบสุภาพชนอะ ชอบมากๆ แต่คือเห็นต่างได้แต่ว่าไม่ขัดแย้ง เฮ้ย ฉันเห็นว่าอย่างนี้นะเอ อะไรอย่างเงี้ย เห็นต่างกับเอนะ แต่แบบก็พูดไปในหลักเหตุผลของตัวเอง ไม่มีถูกไม่มีผิด คือทุกคนน่ะ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ แต่ขอให้แบบเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ แล้วก็ เอ้ย เอ คิดอย่างนี้นะ มาแชร์กัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แล้วแบบมันสนุกอ่ะ มันสนุก มันทำแล้วมันสนุก เพราะว่ามันเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อน เพื่อนทุกคนแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเห็นไปในทางเดียวกันเสมอ โอเคป่ะ แต่เราก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ คุยกันอย่างเปิดเผยได้ มีอะไรมาคุยกันได้นะ อ๋อ เธอคิดอย่างนี้ ฉันคิดอย่างนี้ อ๋อ เธอมีเหตุผลอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย สนุกดีออก เนาะ นะ เอาล่ะ ก็คลิปนี้ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งคลิป เอคิดว่าเป็นคอนเทนต์ดีๆอีกเรื่องนึงนะ มันเป็นการบอกเล่าประสบการณ์นะคะ จากชีวิตคนหนึ่งที่เคยหนักๆมา พอมาเจอพี่หลิง กลับเยียวยาให้ชีวิตกลับมาดังเดิมได้ ปรบมือค่ะ เอคิดว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เนื้อหาดีๆ แล้วพี่สาวจีนเขามีทิ้งท้ายนะ หวังว่าพี่หลิงนะ จะได้เจอข้อความอันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะทางไกลก็ตาม ไหนเขาเขียนว่าไงนะ เขาใช้คำพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ เอว่าพี่หลิงเห็น พี่หลิงเห็นต้องมีคนแคปไปให้พี่หลิงอ่านอยู่แล้วแหละ นะ พี่หลิงเห็น เดี๋ยวนะ ดีอะเลิศ เลิศ หวังว่าหลิงหลิงจะมองเห็นบทสนทนานี้จากระยะทางไกลได้ ก็คืออยากให้พี่หลิงเห็นบทความของเขาแหละ แล้วก็มีคนเขียนไปขอบอกว่า เฮ้ย ข้อความคอนเทนต์โพสที่เธอเขียนมาคือเลิศ คือเลิศ ขออนุญาตแชร์เอาไปลงในโซเชียล X ได้ไหม เขาบอกได้เลย ได้เลย มันเป็นแบบตัวอย่างของการใช้ชีวิตที่แบบเคยหนักมา เกือบเอาชีวิตไม่รอดก็หลายครั้ง แต่สุดท้ายกลับมาได้เพราะพี่หลิงนะ อะล่ะนะ ก็จบกันไปอย่างเนี่ย feel good feel good ละกัน คอนเทนต์นี้ feel good นะ อ่ะ ใครมีประสบการณ์นะคะ หรือว่าอะไรใดๆก็มาร่วมแชร์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับนะคะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะ รู้สึกมีแรงกำลังที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปต่อได้ในแต่ละวัน รู้ว่าชีวิตทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ แต่เอาน่าทุกคนเจอเหมือนกันหมดนะคะ หนักเบาแตกต่างกันไป แต่ทุกคนเจอกันหมดเชื่อได้ เชื่อเอ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าหนักอาจจะมีคนหนักกว่าแต่เขาไม่ได้พูดนะ หรือบางคนก็รู้สึกขอบคุณมากเลยที่ชีวิตนี้ โอ๊ยทำไมมันดีจังอย่างนี้เนี่ย ก็นั่นก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ ก็มาแชร์กันได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่อง dark ๆสายหนักๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวดีๆอะไรใดๆต่างๆ ก็มาแชร์กันได้นะคะ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาเสพมารับรู้ด้วยอ่ะมันพลอยแบบมีกำลังใจเป็นเรื่องราวดีๆ ส่งต่อแรงบันดาลใจต่อกันไปเรื่อยๆ โอเคป่ะนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะ ยังมีเพื่อนๆร่วมโลกอยู่กับคุณอีกเยอะแยะเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ